โอ้ยยิ้มให้แม่ ใครแกล้งน้องมากเกินไปไหม รักกัน เออเล่นเล่นรักกันใช่ไหม
ไม่ทำอะไรนะครับ
เออไม่ได้ทำอะไรเลย เออเออ ไหนไหนแม่อยู่นี่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นอ๋อ มีค่าดองเท่าไหร่เนี่ย พวกแกมีค่าดองเท่าไหร่เนี่ยโอ้ ตายละ หมดหรือยัง
หมดแล้วครับ
โอ้ย เออ
เปลี่ยนสี
ขนาดไม่เล่นนะนี่
พี่ไปข้างล่างแค่พี่
แนะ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  อาม
ไปเลย
เบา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 ลูก โฟกแกดูน้องหน่อยมันหยอกกันไม่ได้นะเข้าใจไหมหยอกแรงขึ้นเรื่อยๆเข้าใจหรือยัง แกเป็นพี่ต้องดูแลน้องดีๆ เออเออเออน้องนะให้มันรู้ว่าใครน้องใครพี่